อืม อร่อย ไม่มีรสไหนเลี่ยนเลย สาววายอย่างฉันแน่นอนว่า Souri อีกแล้วนะ Fatcaron Halloween
ในเมื่อฉันทำ reaction ตั้งแต่ขั้นกู จะไม่สนับสนุนน้องวิน เมธวินได้ยังไง
เขาบอกว่าคอลเลกชันเนี้ยมันก็คือ trick or treatment หมายความว่าของหวานที่รักษากายใจแล้วก็ความสัมพันธ์
อ๋อ มันก็เลยออกมาเป็นกล่องปฐมพยาบาล
ไม่พอมีพลาสเตอร์ลายน่ารักมาก ราสเบอร์รี่
อืม
ดูความแจมราสเบอร์รี่ดิรสเนี้ยมันคือบีทรูทราสเบอร์รี่ใช่ความรู้สึกอะมันไม่ได้แบบมีกลิ่นดิบของบีทรูทเยอะขนาดนั้นนะเพราะตัวราสเบอร์รี่มันมาช่วยแบบว่ากลบให้ความอมเปรี้ยวอมหวานได้แบบสดชื่นอะไม่หวานมาก
ชอบมากมาก
Pumpkin pie สมแล้วที่เป็น Halloween collection
มันจะมีความเนยๆเนาะมาผสมกับแครกเกอร์แล้วเข้ากันพอดีเลย กลิ่นฟักทองจะแบบ
ผสมกับคล้ายๆอบเชยฉันไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าดีฉันชอบ Pink guava กับ Earl Grey นาน้องคือฝรั่งสีชมพูอะ เห็นความเม็ดแมงลักปะ
หอมฝรั่งมากๆเลยอะมีความสีชมพู syrup pink something
มันจะเปรี้ยวๆหวานๆอ่อนๆนะ อร่อย ดีเลยชอบมาก Earl Grey Blueberry Honey ด้านในจะเป็นบุกน้ำผึ้งให้ได้เคี้ยวด้วยเนื้อบุกเห็นปะ อร่อยมาก
สมใจสาววายนะคะ
ฉันไม่ได้พูดเกินจริง ฉันไม่ได้อวยเกินไป มันอร่อยจริงๆ